สวัสดีค่ะ วันนี้เอาใจคนรักแมวนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาเข้ามาทักทายได้เลยนะคะ อ่า วันนี้หมออยู่กับน้องลูฟี่สุดหล่อนะคะ หล่อล้ำมากเลยเห็นไหม ใครรักแมวนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> อ่ะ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 เข้ามาคุยได้นะคะอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ยังไม่เริ่มเลยอ่ะให้ให้ให้โดบก่อนนะคะ เขามีของโดบด้วยนะอ่ะให้โดบก่อนให้โดบให้โดบอ่ะให้โดบก่อน เข้ามาคุยได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิดนะคะอ่าใครเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ใครมีปัญหาน้องแมวขนร่วงนะอันนี้เห็นไหมขนเยอะมากเลยอ่ะให้ดูทั้งตัว โอ้โห <laughs> สัญญาณเชื่อมต่ออ่ามาแล้วนะคะอ่าใครเข้ามาเข้ามาคุยได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณกิติพรนะคะ สวัสดีค่ะคุณจารุณี คุณติกิติพรบอกว่าดูหน้าดิ <laughs> มีขนมวันนี้เราเรามีของล่อนะ เราไม่กลัวเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสุกัญญานะคะ คุณแม่น้องหยกนะคะ น้องหยกเรียนสัตวแพทย์นะคะ นะ น้องหยกสุดหล่อเนาะหมอจำได้นะคะอ่า วันนี้ใครเข้ามาเข้ามาทักทายได้เลยนะคะ มีคนโทรเข้ามาอ่าเข้ามาคุยได้เลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะคุณ ที โอ วาย นะคะ บอกว่าน้องแมวตัวใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวรอสัญญาณเชื่อมต่อแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตัวเล็กนะคะ สวัสดีค่ะคุณปลายก้อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหทัยรัตน์มาแล้ววันนี้หมอจะมาคุยแล้วนะคะ คนเริ่มเข้ามากันแล้วนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้อมเนอะครับนะคะ อยู่เชียงราย โอ้โห บอกว่าคุณสโหนบอกว่าหล่อหล่ออยากได้ โอ้โหหล่อไหม ตัวใหญ่มากอ่ะ สวัสดีค่ะ ชอบเสียงหัวเราะคุณหมอ <laughs> สวัสดีค่ะคุณ เอ็ม ยู เอ็ม นะคะอ่าหมอจะเริ่มแล้วนะคะ ใครเข้ามาคุย มีปัญหาขนร่วงมาคุยกันได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ หมอเริ่มก่อนนะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาแยกกันก่อนระหว่างผลัดขนหรือเปล่าก่อนนะคะ อันดับแรกนะ การผลัดขนเนี่ยไม่ควรจะเลยหนึ่งเดือนนะคะ ขนจะร่วงแล้วก็ไม่มีไม่ควรจะมีสะเก็ดตามตัวหรือว่ารอยแดงนะคะ อันนี้คือปัญหาการผลัดขน ซึ่งการผลัดขนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ ไม่ควรเกินหนึ่งเดือนนะอ่าอันที่สองนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ สัญญาณเชื่อมต่อไม่ดีแต่ฟังเสียงหมอได้เนาะอ่ามาแล้วนะคะ ที่สองนะคะ ให้เราลองเปิดขนดูนะคะ ลองเปิดตามตัวอย่างเงี้ยดูว่ามีพวกหมัดไหม เพราะว่าในแมวเนี่ยมักจะเป็นหมัดนะคะ หมัดเนี่ยจะกระโดดกระโดดนะคะ บางคนที่แพ้เนี่ยก็จะขึ้นเป็นตุ่มสีดำๆเต็มตัวเลยนะคะสำหรับคนนะ เพราะว่ามักจะแพ้ในหมัดนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องหมัดเนี่ยก็จะทำให้น้องแมวขนร่วงได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องป้องกันหมัดด้วยเนาะ โอ้โห <laughs> มีมองหน้าหมอด้วยนะคะ <laughs> อ่า ข้อที่สามนะคะ เราก็ต้องคอยเปิดขนดูนะว่ามีลักษณะเหมือนเป็นวงแดงๆตามตัวหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีขนหลุดร่วงเป็นหย่อมๆไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยในแมวมักจะเป็นเชื้อรานะคะ อ่า อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ สามข้อ ข้อที่สามอีกอันนึงด้วยนะ ก็คือเปิดรูหูดูนะคะ ในบางแมวบางตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่หูสีดำๆนะคะ เกาคันสะบัดหูบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นไรในหูนะคะ ก็จะทำให้น้องแมวเนี่ยเกาคันตามตัวแล้วก็ขนหลุดร่วงได้ง่ายนะคะ อ่า ข้อที่สี่นะคะ น้องตาสวยนะ มีคนบอกด้วยนะคะ อ่า ก็ ข้อที่สี่ก็คือสารอาหารไม่เพียงพอบางครั้งเนี่ยตอนแรกเนี่ย เขาเนี่ยยังไม่ขนร่วง แต่พอเราเปลี่ยนเป็นอาหารตัวนี้ปุ๊บขนร่วงนะคะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอาหารเดิม หรือว่าอาหารที่เรากินอยู่ตอนนี้เนี่ยยังมีการไม่ได้เสริมโอเมก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอาหารที่บำรุงขนเพิ่มไปด้วยนะคะ เห็นไหมน่ารักไหม นี่เขามองตามนะ เขาอยากจะกินขนมนะคะ เดี๋ยวหมอให้เพิ่มนะ มีโดบโดบด้วยนะคะ อ่า ข้อที่ห้านะคะก็คือภาวะของการแพ้แชมพูนะคะ การแพ้แชมพูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบตัวสีแดงๆนะคะ แล้วก็เกาคันได้ง่ายนะคะอ่าหมอมีตัวมาร่วมเฟรมอีกตัวหนึ่งด้วยนะอ่ะอ่ะอ่ะชื่ออะไรนะคะ
ซีซ่า
ซีซ่าซีซ่าน่ารักมากเลยนะคะ คุยได้เลยนะคะ ใครเข้ามาก็เข้ามาคุยได้เลยนะคะอ่าข้อที่หกนะคะก็คือ เครียดหรือป่วยนะคะ คืออาการเครียดหรือป่วยเนี่ยก็จะทำให้น้องผัดขนได้นะคะ คราวนี้มาดูวิธีการลดการ ที่เกิดปัญหาขนร่วงพวกนี้ดูนะ ก็ ข้อที่หนึ่งนะคะ หมอก็จะให้ใช้ หวีนะคะ คอยหวีขน ถ้าเกิดขนยาวเนี่ยก็คอยหวีเป็นประจำอะนะคะ อาจจะหวีสักวันละครั้งนะคะ ขนที่พวกหลุดร่วงเนี่ยก็จะติดมากับตัวหวีนะคะ อ่ามีคนบอกโอ้ อ่ะขอขนมหน่อย ขอขนมหน่อย มีขนมปุ๊บจะคุยกัน